ไหนต้องลองชิมสิ
อื้อหือ
สวัสดีครับวันนี้จะมาทำขนมจีนน้ำยาบ้า ไปเริ่มกันเลย วันนี้ข้าจะใช้เนื้อทูน่าจากทะเลฮอกไกโด
เนื้อมันแน่นเหรอ
ใช่แล้วตามด้วยพริกแกงขนมจีนที่เตรียมเอาไว้แล้ว
มาจากเมืองไทยเหรอ
กลัวไม่เผ็ดเพิ่มความเผ็ดไปหน่อย สูตรใครสูตรมันกินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินอ้าวถึงเวลามาปั่นได้แล้วให้เนื้อมันเข้ากันเอาดู
และนี่คือเส้นที่เตรียมเอาไว้แล้ว
และถึงตอนนี้เราก็ได้เวลาตั้งหม้อเพื่อที่จะเคี่ยวกะทิเฮ้ย พอมาถึงขั้นตอนนี้สำคัญมากๆแค่เอาตะหลิวลงไปคนเล่นๆเฉยๆ
ท่านจะบ้าเหรอ
เอาละตอนนี้กะทิเดือดแตกมันแล้ว
และนี่คือเครื่องแกงกับเนื้อทูน่าที่เราปั้นเอาไว้แล้วนี่เทลงไปเลยเอ้ย แล้วท่านก็คนให้เนื้อมันเข้ากัน
พอมาเดือดได้ที่อย่าลืมลูกชิ้นปลาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เฮ้ย
โอ้ยทำไมมันหอมอะไรอย่างนี้น่ากินเว้ยไปเตรียมถ้วยเตรียมจานมาสิหนูเอ้ย
ได้เลยครับ
อยู่เมืองนอกมันไม่มีแบบนี้ให้กินนะ เราต้องรู้จักฝึกทำกินเอง ดูสิหอมน่ากินมาก และนี่คือขนมจีนน้ำยาบ้าที่ทำโดยคนบ้าๆ หอมอร่อย และมีลูกชิ้นปลาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หอมมากเลยหิวแล้วไปกินก่อนนะ
อย่างนี้ขอตัวไปกินก่อนนะเฮ้ย